รินว่าชุดนี้เหมาะสมที่สุดกับคุณเนตรที่จะใส่ไปงานครบรอบของบริษัทค่ะ ตัว blazer เนี่ยนะคะจะมีความพอดีตัว เวลาคุณเนตรใส่เนี่ยจะทำให้ดู smart ค่ะ มีความ masculine กับ feminine อย่างลงตัวเลยค่ะ ตัวผ้าเนี่ยจะมีลูกเล่นของความเป็นประกายอยู่ค่ะ ถ้าคุณเนตรใส่เข้าไปในงานแล้วกระทบแสงไฟจะทำให้เด่นแล้วก็สง่ามากๆเลยค่ะ
เสื้อตัวนี้ถูกใจฉันมากเลยนะ น้อยคนนะที่จะรู้ใจฉันขนาดเนี้ย อยากให้มาทำงานอยู่ข้างๆฉัน
ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะคุณเนตร แต่แค่งานใน VIP รินก็ยุ่งจะแย่แล้วล่ะค่ะ
รินก็รู้ว่าฉันหมายความว่าอะไร ฉันอยากให้รินออกจากทีมนั้น และฉันก็พอจะมองออกว่าระหว่างริน พัก แล้วก็ลิตา มีปัญหาอะไรบางอย่างกันอยู่ใช่ไหม
รินจัดการปัญหาของรินได้ค่ะ
รินอย่าลืมสิว่า ถ้าหากว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา จักรก็ต้องเข้าข้างลูกสาวเขา แต่ถ้ารินมาอยู่กับฉัน รินบอกฉันว่ารินมีปัญหา ฉันช่วยรินได้
รินยืนยันจะอยู่ที่เดิมค่ะคุณเนตร
อยู่เพื่อปกป้องจักรนั่นเหรอ
เปล่าค่ะ รินรักทีมของรินค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รินก็จะไม่มีทางทิ้งพวกเขาเด็ดขาดค่ะคุณเนตร
ถึงแม้ว่าจะยอมเป็นศัตรูกับฉันโดยตรง งั้นเหรอ
ถึงแม้ว่าจะต้องเป็นศัตรูกับคุณเนตรค่ะ
<laughs> เธอนี่มันแน่จริงๆ ฉันชอบเธอมากเลยนะริน
พี่รินคะ เมื่อกี้พี่รินคุยอะไรกับป้าเนตรเหรอคะ
ทำไม
คือพี่รินอย่าบอกอะไรกับป้าเนตรเลยนะคะ ป้าเนตรไม่ใช่คนที่หวังดีกับพี่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
แล้วใครที่หวังดีกับฉัน เธอเหรอ ขอบคุณนะ ที่กล้ามาแนะนำฉันนะ ยิ่งเห็นเธอดูร้อนตัวแบบเนี้ย ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้าคุณเนตรเขารู้ ว่าเธอเป็นชู้กับพี่ภักดิ์ เธอจะเป็นยังไง
ลิตาขอร้องแล้วค่ะพี่ลิน พี่ลินอย่าบอกอะไรกับป้าเนตรเลยนะคะ ได้ไหมคะพี่ลิน นี่ไม่ใช่แค่เพราะว่าเรื่องลิตานะคะ ลิตาไม่อยากให้พักต้องมาเดือดร้อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นถือซะว่าพี่ลินทำเพื่อให้พักได้ไหมคะ
ยิ่งฉันเห็นเธอเป็นแบบนี้ ฉันยิ่งอยากบอกคุณเนตรมากกว่าเดิมอีก